ก็ไปทำกับหุ้นส่วนแล้วก็มีปัญหากันแล้วก็โดนโกงไปพอถึงวันหนึ่งที่เรารู้ทีเดียวมันก็คือก็ไปหมดแล้วมันก็ไม่ควรทำกับเรานะทั้งชื่อในบริษัทคือเขาไปเอาชื่อผมออกเองหมดเลยเรากลับไปบ้านเปิดประตูไปเจอหน้าพ่อแม่ก็คือร้องไห้เลยครับกำลังมองหาว่าจะทำอะไรที่ขายในช่วงโควิดได้ประมาณ6 เดือนครับ
แค่6 เดือนนี่แสดงว่าคุณพีคมากเลยนะ
เมนูทุกอย่างดูจากรสชาติที่ผมคิดขึ้นมาเองวัตถุดิบต่างๆเราคัดสรรจากที่เราทานเองทั้งหมดหมูกรอบทำเองนานกว่า8 ชั่วโมงต่อคนน่าจะมี10 เมนูมีถึง
มีทั้งหมดกี่เมนูคะในร้านนี้
โอ้เยอะครับประมาณ 40-50 เมนูครับถ้าต่อวันนี้ 27,000 30,000 มีครับไม่รวมออนไลน์หน้าร้านนะครับจะอยู่ประมาณ 3-40 โลครับแต่ถ้าวันไหนมีออกงาน100 โล120 โลอะไรเงี้ย
120 โล
ทำตั้งแต่เช้าตั้งแต่8
หมู
โมงยัน5 ทุ่ม
วันนี้มันอยู่ที่ทาวน์อินทาวน์เขาบอกว่าร้านนี้พ่อค้าหล่อมากขาหมูชาชูค่ะยอดขายวันหนึ่งเนี่ยหลายหมื่นบาทไม่รู้เพราะว่าหน้าตาหรือว่ารสชาตินะคะตามมาดูกันเลยดีกว่าค่ะ ว้าวนี่ส่งตรงมาจากเกาหลีหรือเปล่าคะเนี่ย
สวัสดีครับชื่อวิทย์ครับผมเป็นเจ้าของร้านช้อนครับ
ค่ะ อันนี้คือคุณวิทย์ฉายาพ่อค้าหมูแซ่บหล่ออยากให้เล่านิดนึงที่มาของร้านนี้เป็นยังไงบ้างคะกระแสถึงแรงขนาดนี้
ครับ ร้านนี้มันเกิดจากเป็นความชอบของผมที่ผมทำมาตั้งแต่แรกแต่ว่าจริงๆแล้วร้านนี้ไม่ใช่ร้านแรกของผมที่ผมมีร้านหนึ่งก่อนหน้านี้ที่เป็นคล้ายๆกันเลยก็ไปทำกับหุ้นส่วนแล้วก็มีปัญหากันแล้วก็โดนโกงไป
ค่ะ เคยโดนโกงนานหรือยังคะ
5 ปีครับตอนเริ่มมันก็ดีมากเปิดมาประมาณ 3-4 เดือนมี4 สาขามีปัญหากันทำให้ทุกอย่างมันต้องจบไปมันก็สุดนะครับมันก็ท้อเพราะว่าเราเป็นคนทำทั้งหมดแล้วก็อาหารทุกอย่างมันมาจากเราหมดเลย
อ๋อ ค่ะ ในขณะที่ตอนนั้นทุกอย่างกำลังไปได้ดีทุ่มเทแรงกายแรงใจขนาดนั้นทำไมถึงโดนโกงคะ
เราไปอยู่กับร้านมากๆเราก็จะทุ่มแต่กับร้านในส่วนของเรื่องเงินเรื่องผลประโยชน์ต่างๆเราแทบจะไม่ได้ไปดูตรงนั้นเลยคือเรามองแค่ว่าทำยังไงให้ร้านได้กำไรให้คนกินแล้วติดใจ
ไว้ใจ
เป็นเพื่อนด้วยอะไรเงี้ยมันก็ไม่ควรทำกับเรานะทั้งชื่อในบริษัทคือเขาไปเอาชื่อผมออกเองหมดเลยเรากลับไปบ้านเปิดประตูไปเจอหน้าพ่อแม่ก็คือร้องไห้เลยเสียใจที่เราไม่ได้เอาเวลามาอยู่กับเขาด้วย
อ๋อ เห็นบอกว่าเริ่มตอนโควิดเลยอะขณะที่ร้านทุกร้านล็อกดาวน์ทั้งหมดทำไมสวนกระแสคิดยังไงคะ
รู้สึกว่าเราอยู่เฉยๆมันก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรอยู่ดีเรื่องอาหารนะผมมั่นใจว่ายังไงคนทุกคนต้องกินต้องใช้แล้วก็แค่ทำอะไรที่ถูกใจสำหรับคนที่เขาอยากกินเราก็เลยพยายามคิดสูตรขึ้นมาเองแล้วก็ลองหาช่องทางในการขายออนไลน์พอคนเริ่มรู้จักครับออฟฟิศแถวนั้นเริ่มสั่งช่วงหลังๆมีคนขอไอออกงานจัดเลี้ยงไปตามบริษัทต่างๆ
ค่ะ ที่เราขายจากออนไลน์นานไหมถึงมาเปิดเป็นร้านนี้
ประมาณ6 เดือนครับ
แค่6 เดือนนี่แสดงว่าคุณพีคมากเลยนะจุดเด่นของร้านนี้เป็นยังไงบ้างคะ
วัตถุดิบต่างๆเราคัดสรรจากที่เราทานเองทั้งหมดเมนูทุกอย่างดูจากรสชาติที่ผมคิดขึ้นมาเองหารสชาติที่เราถูกใจกลายเป็นรสชาติที่หลายๆร้านไม่มีรสลาบรสกะเพรา honey butter อะไรเงี้ยต่างประเทศมีแต่ว่าไทยไม่มีเลยครับ
ของต่างชาติหลายๆรสชาติเราเอามา mix ผสมรสชาติของเมืองไทย
หมูกรอบทำเองนานกว่า8 ชั่วโมงจริงๆเราเริ่มจากการเอาหมูมาล้างทำความสะอาดเขาให้สะอาดเด็ดขนมัดเสร็จปุ๊บเราก็เก็บไว้ให้มันหมักอยู่ข้างในนิดนึงประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วค่อยเอาลงไปต้มไฟอ่อนๆแต่ว่าไม่ให้มันเปื่อยครับเพราะถ้าเปื่อยแล้วมันจะหลุดก็เวลาทอดแล้วมันจะแห้ง
มันจะต้องแบบกรอบนอกนุ่มในมีทั้งหมดกี่เมนูคะในร้านนี้
ใช่ โอ้เยอะครับประมาณ 40-50 เมนูครับ
40-50 เมนูยอดขายของหมูเนี่ยปริมาณเท่าไหร่อะ
ถ้าหน้าร้านนะครับจะอยู่ประมาณ 3-40 โลครับแต่ถ้าวันไหนมีออกงาน100 โล120 โลทำตั้งแต่เช้าตั้งแต่8
หมู
โมงยัน5 ทุ่ม
รายได้ต่อวันพีคสุดเนี่ยประมาณเท่าไหร่
ถ้าต่อวันนี้ 27,000 30,000 มีครับไม่รวมออนไลน์นะครับน่าจะมีประมาณ6หลักแหละครับออนไลน์มันก็อาจจะอยู่ประมาณสัก
ค่ะ
30%
หน้าตานี้มีผลไหมเอาตรงๆ
มันมีหลายกรณีครับบางคนเขาก็มาจากหน้าตาของอาหารบางทีก็อาจจะถ้าเห็นจากเรารอบหลังผมไม่อยู่เขาก็มาครับซื้อจากเราก่อนแล้วค่อยติดใจรสชาติที่หลัง
ค่ะ นี่ คิดว่าความต้องการบริโภคของคนกับหมูกรอบในอนาคตเราจะทำรูปแบบไหนได้บ้าง
ขยายสาขาก่อนทดลองในเรื่องของระบบต่างๆทดสอบคนในละแวกอื่นๆถ้าเราสามารถส่งสาขาต่อสาขาได้แล้วเราจะเริ่มไปขยายไปด้านแฟรนไชส์
มีไหมคะคนสนใจอยากจะซื้อแฟรนไชส์
เยอะมากครับก็คือบางทีก็ทานเสร็จปุ๊บเดินมาคุยเลยถามทุกวันว่าแบบเมื่อไหร่จะเปิด
ก็เป็นการสร้างงานสร้างอาชีพส่งต่อความสำเร็จตรงนี้ให้กับทุกๆท่านด้วยอันนี้เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างมีเมนูหลากหลายมีจุดเด่นแล้วก็ไม่เคยคิดที่จะท้ออยากจะให้ฝากนิดนึงว่าที่เรามายืนวันนี้ได้ทั้งที่เราเจอวิกฤตเนี่ยใช้วิธีคิดยังไง
ใช่ ครับ ถ้าเรายังทำอยู่มันจะมีวันของเราแน่ๆครับแต่ว่าถ้าวันหนึ่งเราหยุดทำมันไปยังไงโอกาสมันจะไม่มาหาเราแน่นอน
สิ่งสำคัญที่สุดคือกำลังใจเนอะสิ่งหนึ่งที่วันนี้ฟังแล้วชอบมากคือคิดถึงครอบครัวด้วยเสียใจแค่วันหนึ่งแล้วก็มองสิ่งรอบข้างที่ชื่นชมคือเรื่องของไอเดียสามารถเอาเมนูตรงนี้มาผสมกับความต้องการมา
ใช่ครับ
mix ทำให้มีเมนูหลากหลายได้ถึง 40-50 เมนูถือว่าเป็นไอเดียที่แปลกที่เก๋ฝากร้านนิดนึงค่ะ
ร้านช้อนหมูกรอบทาวินทาวน์อยู่ตรงเส้นศรีวราทาวินทาวน์เลยครับตรงข้ามกสิกรไทยเห็นชัดเจนเลยครับเปิด 11 โมงถึง 2 ทุ่มครึ่ง
วันไหนที่พ่อค้าอยู่บ้างเผื่อบางคนอยากเจอ
จริงๆก็เฉลี่ยเข้าอาทิตย์หนึ่งประมาณ 3-4 วันนะครับยังไงต้องมีวันได้เจอแน่นอนครับ
ลองมาลิ้มลองกันดูก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ